เหตุการณ์ของกองกำลังชนกลุ่มน้อย กลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมานะฮะที่เขายังคงเปิดฉากโจมตีฐานทหารเมียนมาฐานที่บาโบในเขตอำเภอสุการีที่เมียวดีรัฐกะเหรี่ยงของเมียนมานะครับเข้าจู่โจมอย่างหนักเลย ซึ่งจุดนะฮะที่เขามีการปะทะกันเนี่ยอยู่ห่างประมาณหนึ่งกิโลเมตรจุดปะทะอยู่ตรงข้ามบ้านหมื่นลุยชัยของอำเภอพบพระจังหวัดตากครับท่านผู้ชมฮะเนื่องจากการปฏิบัติการทางทหารของเมียนมาเนี่ยเขาได้ใช้อากาศยาน แล้วเนื่องจากไม่ได้อยู่ห่างจากพื้นที่ชายแดนฝั่งบ้านเราเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพอากาศของไทยเลยส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก สองลำนี่บินมาจากฐานบินตาคลีที่นครสวรรค์บินไปที่ตากเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะเพื่อบินลาดตระเวนทางอากาศแสดงกำลังป้องปรามการล้ำแดนจากสถานการณ์ก็ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งในพื้นที่ฝั่งนู้นเนี่ยที่อยู่ติดกับชายแดนของเราก็ยังคงมีความรุนแรงในพื้นที่อยู่นะครับทำให้ยังคงมีคนที่หนีภัยจากความไม่สงบในเมียนมาที่ขออพยพข้ามฝั่งมาที่ประเทศไทยต่อเนื่องนะฮะคือเข้ามาที่อำเภอพบพระจังหวัดตากเราเนี่ยจะเตรียมสถานที่เอาไว้สามแห่งนะฮะยอดรวมจำนวนห้าร้อยแปดคน นอกจากนี้เนี่ยกองกำลังของเรานะฮะยังคงป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยโดยกองกำลังนเรศวรหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและยังมีตชดด้วยนะครับหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสี่เขาก็เสริมกำลังเพิ่มการลาดตระเวนเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนและวางกำลังตามแผนเผชิญเหตุแล้วนะครับและทำงานร่วมกับฝ่ายปกครองสภ.พบพระและหน่วยงานท้องถิ่นให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมแก่ผู้อพยพพร้อมทั้งดูแลความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็จะเห็นว่าการปะทะในครั้งนี้เนี่ยนะฮะในฝั่งของเมียนมาเองเนี่ยที่เขาปะทะกันระหว่างรัฐบาลของเมียนมากับทางชนกลุ่มน้อยเนี่ยก็กินระยะเวลาหลายวันแล้ว
ค่ะ
ต่อเนื่องเลยอะฮะตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมและจุดที่เขาปะทะเนี่ยก็ถ้าตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าอยู่ห่างจากฝั่งเราเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
คือมันไม่ได้ไกลเลยค่ะ
อืม
ก็มีโอกาสที่อาจจะมีการอพยพกันหรือเปล่านะคะก็ต้องรอดูแล้วก็ติดตามเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ตามบริเวณแนวชายแดน
อืม ครับ
ทีนี้ในเรื่องของชายแดนแล้วนะคะ ที่เราจะต้องปกป้องอธิปไตยของชาติแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่
อืม ครับ
ทีนี้ทางภาค